สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะ โดยจะมีเซรั่มผิวกระจ่างใสนะคะ จูจูเน่ดงเบกเซรั่มค่ะ ทาเพื่อให้หน้าแบบ รู้สึกกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้นี่ มันจะเป็นแบบใสๆนะคะ เพื่อบำรุงผิวหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นจูจูเน่ดงเบกดีดีครีมค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านละสามจุดนะคะ แล้วก็ทานะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ด้านที่ทาไปแล้วนะคะ จะดูเนียนกว่าตรงที่ยังไม่ได้ทานะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะทาแป้งนะคะ แป้งทับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสอเขียนคิ้วนะคะ ของจูจูเน่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสอเขียนคิ้วนะคะ ก็จะเป็น ใจเล็กๆนะคะ เรามาเขียนกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็เขียนตามคิ้วของเรานะคะ นี่ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ เขียนไปตามคิ้วของเราเลยนะคะ นี่นะคะ รู้สึกว่ามันจะไม่เท่ากันยังไงไม่รู้นะคะทุกคน แต่ก็เอาเถอะนะคะ เขียน เขียนไปเลยดีกว่าเนาะ นี่นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ทาข้างในนะคะ รู้สึกว่ามันจะยังไม่เนียนเท่าไหร่นะคะ เราก็เอาแปรงนะคะมา ขัดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะทานะคะเป็น ลิปสติกนะคะแบบซองนะคะ สามารถทาได้สามแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาตาบนตานะคะ ทาแก้มนะคะ แล้วก็ทาริมฝีปากของเรานะคะ ทาได้ทั้งสามแบบเลยนะคะ ส่วนตัวที่พิมพ์เลือกนะคะ จะเป็นตัวสีส้มนะคะ โทนสีส้มนะคะ ที่พิมพ์จะเลือกทานะคะ เพราะว่าพิมพ์ชอบสีนี้มากเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเอามาทาตาก่อนเลยนะคะ เขี่ยเขี่ยไปนะคะ มันก็จะปิ๊งแล้วก็สวยแบบนี้นะคะ ทาตานะคะ แล้วก็เอามาทาแก้มนะคะ ปัดแก้ม เราก็จะทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ นี่ แล้วก็ปัดปัดไปเลยนะคะ แก้มเราก็จะดูแบบ มีสีมีสันมากขึ้นนะคะ เปล่งประกายสีแบบโทนสีออกส้มๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะ ว้าวทำไมสวยจังเลยใช่ไหมคะ ก็จะว้าวเลยใช่ไหม ค่ะ แล้วเราก็มาทาปากนะคะ ทาริมฝีปากของเรานะคะ เสร็จแล้วซื้อได้ที่เซเว่นทั่วประเทศ และร้านบิวตี้ชั้นนำทั่วประเทศ ไลน์ แอทจูจูเน่นะคะ บ๊ายบาย